น้องทัชทำอะไรไปบ้างนะคะ
อ่ะก็โหนกคิ้วค่ะ Foxy Eye ค่ะ
อ่าฮะ
ยุบโหนกแก้มค่ะ แล้วก็ Upper Lip ค่ะ
เออให้ดูแผลชัดๆหน้าเปลี่ยนมากเลยนะทุกคน แต่อันนี้ยังมีความบวมอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้น้องทัชมาตัดใหม่เรื่อยๆ รออัปเดตเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็ก็โหนกคิ้ว
โหนกแก้มนะคะ
<laughs> เอาใหม่ ก็โหนกแก้ม โหนกคิ้ว แล้วก็เอ่อ Foxy Eye ค่ะ
ยกหางตานิดนึง
ยกหางตานิดนึง Foxy Eye นิดนึง แล้วก็ Upper Lip ค่ะ
upper lip นะคะ เอาเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
เอาเยอะๆเลย
โอเค
โหนกแก้มทุบๆไปเลย
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง